กรรมไม่ใช่บัญชีธนาคาร ที่ทำบุญแล้วจะลบหนี้ได้หมด แต่คือเงาที่ตามติดใจ และจะจางหายด้วยปัญญา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะในหัวข้อทำบุญแล้วจะล้างกรรมจริงไหม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหนึ่งในคำถามค้างคาใจ ที่หลายคนสงสัยและมักได้ยินกันบ่อยๆในสังคมของเรา นั่นคือเรื่องของกรรมและการทำบุญครับ เรามักจะได้ยินว่าทำบุญเยอะๆจะได้ล้างกรรม หรือสร้างกรรมไม่ดีมาต้องไปทำบุญไถ่บาป คำถามคือ แนวคิดเหล่านี้ถูกต้องตามหลักธรรมะจริงๆหรือไม่ แล้วกรรมคืออะไรกันแน่ เราจะจัดการกับมันได้อย่างไร ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่า เราเห็นการทำบุญในรูปแบบต่างๆ มากมาย บางคนทุ่มเงินสร้างวัดใหญ่โต บางคนไปทำพิธีกรรมแก้กรรม หรือบางคนก็คิดว่า แค่บริจาคเงินจำนวนมาก ก็เพียงพอแล้วที่จะลบล้างความผิดที่เคยทำมา แต่จริงๆ แล้ว แก่นแท้ของคำว่า กรรมและบุญในพระพุทธศาสนา มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ และไม่ใช่เรื่องที่จะมาลบล้างกันได้ง่าย ๆ เหมือนการหักลบเลขในบัญชี วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจเรื่องกรรมและบุญในมุมมองของธรรมะสมัยใหม่ ที่ทุกเพศ ทุกวัย สามารถเข้าถึงและนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ เพื่อให้เราไม่หลงทางกับการทำบุญที่ปลายเหตุ แต่เข้าใจถึงรากเหง้าของมันจริง ๆ ครับ กรรมคืออะไร เข้าใจความหมายที่แท้จริง ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจคำว่ากรรมกันก่อนครับ คำว่ากรรม หรือกรรมะในภาษาบาลี ไม่ได้แปลว่าบาป หรือเคราะห์ร้ายเสมอไปนะครับ แต่แปลว่า การกระทำครับ หมายถึงการกระทำที่เกิดจากเจตนา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งกรรม หมายความว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะฉะนั้นกรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีเจตนาคือมีความตั้งใจที่จะทำ ไม่ใช่การทำไปโดยบังเอิญ ไม่มีสติหรือไม่รู้ตัว มีการกระทำไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น เดิน วิ่ง ทำร้าย การพูด เช่น โกหก นินทา พูดให้กำลังใจ หรือการคิดในใจ เช่น คิดร้าย อิจฉา เมตตา การมีสำเร็จผล คือการกระทำนั้นได้เกิดขึ้นจริง และส่งผลกระทบไม่ว่าจะต่อตนเองหรือผู้อื่น กรรมดีหรือกุศลกรรม คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาที่ดีงาม เช่น ความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งผลที่ดี ทำให้ใจเราเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้า กรรมไม่ดีหรืออกุศลกรรม คือการกระทำที่เกิดจากเจตนาที่ไม่ดี เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเบียดเบียน สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งผลที่ไม่ดี ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ มีความเดือดร้อน กรรมไม่เคยหายไปไหนครับ มันเหมือนเงาที่ตามติดตัวเรา และฝังลึกอยู่ในจิตสำนึกของเรา การกระทำทุกอย่างที่เราทำด้วยเจตนา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในใจเราทั้งสิ้น และจะส่งผลย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าปลูกเมล็ดมะม่วง ก็ย่อมได้มะม่วง ถ้าปลูกเมล็ดมะนาว ก็ย่อมได้มะนาว
ทำบุญแล้วจะล้างกรรมได้จริงไหม คำถามสำคัญคือทำบุญแล้วจะล้างกรรมจริงไหม ถ้าตอบตามหลักพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคือ ไม่สามารถล้างกรรมเก่าให้หายไปได้ทั้งหมด เหมือนกับเราเอาไปลบออกจากบัญชีครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ลองนึกภาพแบบนี้ครับ กรรมเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ คุณหว่านเมล็ดพืชอะไรลงไปในดิน เมล็ดนั้นย่อมเติบโตขึ้นเป็นพืชชนิดนั้น คุณปลูกเมล็ดมะม่วง กรรมดี คุณก็ได้ต้นมะม่วง คุณปลูกเมล็ดพริก กรรมไม่ดี คุณก็ได้ต้นพริก คุณไม่สามารถเอาเมล็ดมะม่วงไปลบเมล็ดพริกให้หายไปได้ กรรมเปรียบเสมือนกฎของเหตุและผล เมื่อมีเหตุย่อมมีผล การกระทำที่ทำลงไปแล้ว ย่อมส่งผล ไม่ว่าจะเป็นผลทันทีหรือผลที่ปรากฏในอนาคต แล้วการทำบุญไม่มีความหมายเลยหรือ มีแน่นอนครับ และสำคัญมากด้วย การทำบุญไม่ได้ล้างกรรมเก่าให้หายไป แต่การทำบุญคือการสร้างกรรมดีใหม่ๆ ที่จะมาช่วยเจือจาง ลดทอน ส่งเสริม หรือตัดรอนผลของกรรมเก่าให้เบาบางลง หรือทำให้ผลของกรรมดีปรากฏขึ้นได้อย่างชัดเจน เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ครับ กรรมไม่ดี เปรียบเสมือนเกลือ1ช้อนโต๊ะ ถ้าคุณเอาเกลือ1ช้อนโต๊ะใส่ในแก้วน้ำเล็กๆ แก้วนั้นจะเค็มจัดดื่มไม่ได้เลยใช่ไหมครับ กรรมดี เปรียบเสมือนน้ำสะอาด ถ้าคุณเติมน้ำสะอาดลงไปในแก้วน้ำเค็มนั้นมาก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  การทำบุญทำความดีอย่างต่อเนื่อง ความเค็มของน้ำก็จะเจือจางลง จนคุณสามารถดื่มได้ หรือแทบจะไม่รู้สึกเค็มเลย นี่คือหลักการที่ว่า กรรมดีสามารถลดทอนผลของกรรมไม่ดีได้ ไม่ได้ลบให้หายไป แต่ทำให้ผลกระทบของมันเบาบางลง หรือบางครั้งก็ถูกตัดรอนไปเลย ถ้ากรรมดีที่เราทำนั้นมีกำลังมากพอ นอกจากนี้การทำบุญยังเป็นการสร้างพลังงานบวกให้กับจิตใจของเราเอง เมื่อเราทำดี ใจเราก็เป็นสุข ใจที่สุขก็มีกำลังมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะทำดีต่อไปเรื่อยๆ ครับ
ทำบุญอย่างไรให้ได้ผลจริง ไม่ใช่แค่พิธีกรรม การทำบุญในความหมายของพระพุทธศาสนา ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถวายสังฆทาน การทำบุญที่วัด หรือการบริจาคเงินจำนวนมากๆ เท่านั้นนะครับ แต่คือการทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์และมีปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องบุญกิริยวัตถุ3ซึ่งเป็นหลักการทำบุญที่ครอบคลุม และสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของทุกคน 1. ทานมัย การทำบุญด้วยการให้ นี่คือการให้ทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่ให้เงินทองนะครับ การให้วัตถุสิ่งของ บริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า อาหาร ให้กับผู้ที่ขาดแคลน หรือสนับสนุนกิจการสาธารณะ การให้อภัย ปล่อยวางความโกรธ ความแค้น และให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น นี่คือทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะปลดปล่อยใจเราให้เป็นอิสระ การให้ความรู้ แบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ หรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ การให้กำลังใจ ให้คำพูดดีๆ ให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้ การให้เวลา สละเวลาไปช่วยเหลือสังคม ดูแลคนที่เรารัก หัวใจของการให้คือ เจตนาครับ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ได้ให้เพราะอยากล้างกรรมโดยตรง แต่ให้เพราะอยากเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ อยากสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น 2. ศีลมัย การทำบุญด้วยการรักษาศีล ศีลคือการงดเว้นจากการทำชั่ว และการประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ที่เราเคยคุยกันในพอดแคสต์ตอนก่อนๆแล้ว รักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัย มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงาน ในความสัมพันธ์ พูดจาดี มีประโยชน์ ไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ เมื่อเรามีศีล ใจเราจะสงบ ไม่ต้องกังวลว่าจะทำผิดพลาด ไม่ต้องระแวงภัย การรักษาศีลเองก็เป็นบุญที่บริสุทธิ์ และเป็นรากฐานของการทำความดีอื่น ๆ ครับ 3. ภาวนามัย การทำบุญด้วยการพัฒนาจิตใจและปัญญา นี่คือการทำบุญที่สำคัญที่สุด และให้ผลสูงสุด เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นั่นคือกิเลสในใจของเรา การฝึกสติคือการรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกการเคลื่อนไหว ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ไม่ว่าจะกิน เดิน นอน ทำงาน การฝึกสมาธิคือการทำให้จิตใจตั้งมั่น สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ซึ่งจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น การเจริญปัญญา คือการเรียนรู้หลักธรรม การคิดพิจารณาความจริงของชีวิต เช่น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นว่าความทุกข์เกิดจากความยึดติด เมื่อปัญญาเกิด เราก็จะปล่อยวางได้
การพัฒนาจิตใจและปัญญาโดยตรงนี้เอง ที่จะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของกรรม เห็นว่ากรรมเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะจัดการกับผลของกรรมได้อย่างไร และเมื่อปัญญาแก่กล้า เราก็จะสามารถละวางความยึดมั่นถือมั่น จนพ้นจากวัฏจักรของกรรมและการเกิดอีกต่อไป แล้วผลของกรรมเก่าล่ะ เราต้องรับมันอยู่ดีใช่ไหม ใช่ครับ ผลของกรรมเก่าที่เราทำไว้แล้ว เรายังคงต้องเผชิญหน้ากับมันครับ เปรียบเหมือนเราเคยติดเชื้อโรคแล้ว แม้จะกินยาดีๆ ก็ยังต้องใช้เวลาฟื้นตัว แต่การทำบุญในปัจจุบันหรือกรรมใหม่ที่ดี จะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีทำให้จิตใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวกับผลของกรรมเก่ามากเกินไป มีปัจจัยดีๆ เข้ามาช่วยเสริม บางครั้งกรรมดีปัจจุบันอาจส่งเสริมให้เราพบเจอทางออกที่ดี พบเจอคนช่วยเหลือ หรือมีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต เข้าใจและยอมรับ เมื่อเรามีปัญญาจากการภาวนา เราจะเข้าใจว่า นี่คือผลของกรรมที่เราเคยทำไว้ เราจะยอมรับมันได้ และไม่เป็นทุกข์มากจนเกินไป ไม่สร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม เมื่อมีสติและปัญญา เราจะหยุดสร้างกรรมไม่ดีเพิ่มอีกทำให้วงจรของความทุกข์หยุดลง เพราะฉะนั้นการทำบุญไม่ได้ล้างกรรมเก่าให้หายไป แต่เป็นการสร้างกำลังใหม่ให้กับชีวิตของเรา เพื่อให้เรามีพลังในการรับมือกับผลของกรรมเก่า และมีพลังในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีงามยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือใจที่เข้าใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำบุญ ไม่ใช่จำนวนเงิน ไม่ใช่ความใหญ่โตของพิธีกรรม แต่คือใจของเราครับทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังชื่อเสียง ไม่หวังล้างกรรมแบบลบออกไปหมดทำด้วยความเข้าใจ เข้าใจว่ากรรมคือการกระทำมีเจตนาเป็นตัวนำ และผลของกรรมย่อมมีตามมาทำด้วยปัญญา รู้ว่าการทำบุญที่แท้จริง คือการฝึกฝนตนเอง ทั้งในเรื่องทาน ศีล และภาวนา อย่ารอให้ป่วย อย่ารอให้มีปัญหาชีวิตหนักๆ จึงค่อยหันหน้าเข้าหาธรรมะ หรือคิดจะทำบุญเพื่อไถ่บาปในนาทีสุดท้าย เริ่มต้นทำความดี สร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย เช่น การพูดจาดีๆ การมีเมตตา การให้อภัย การมีสติในการใช้ชีวิต เมื่อเราสั่งสมบุญหรือกรรมดีอย่างต่อเนื่องทั้งทางกาย วาจา ใจ ด้วยความเข้าใจและปัญญา ชีวิตของเราก็จะค่อยๆเบาสบายขึ้น มีความสุขสงบ และพร้อมเผชิญกับทุกความจริงได้อย่างมั่นคงครับจำไว้ว่า กรรมคือการกระทำและเราทุกคนคือผู้สร้างกรรมของเราเอง เราไม่สามารถลบสิ่งที่เคยทำไปแล้วได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะทำกรรมใหม่ที่ดี เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น และมีพลังใจที่เข้มแข็งในการรับมือกับทุกสิ่งครับ วันนี้ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะในหัวข้อทำบุญแล้วจะล้างกรรมจริงไหม ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญากับการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่ฟังง่ายใช้ได้จริง สวัสดีครับ